เป็นเงื่อนไขให้บอกว่านี่ไงคุณเองนั่นแหละที่จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพื่อไทยก็ตกเป็นจำเลย พูดง่ายๆคุณวริครับเราเป็นสาวสวยผมเปรียบเทียบหลายครั้งแล้ว แต่เราเรียกร้องอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอานัต เป็น เสียงข้างมากของพี่น้องประชาชนที่กำหนดมาแล้ว เราก็พยายามทำตรงนี้ให้สำเร็จ บนพื้นฐาน พี่น้องประชาชนต้องไว้ใจ
ยังคงชุลมุนและวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นและยังหาจุดลงตัวไม่ได้ฮะตอนนี้ต้องบอกว่า คดีมันพลิกและประชาชนเนี่ย เห็นใจพรรคเพื่อไทยฮะ ที่ไม่รู้ว่าหมอชลน่านเนี่ยโหแกถึงขั้นตัดพ้อวันที่เซ็น MOU กันเนี่ยว่าผมเนี่ยยืนยันครั้งที่501 502ว่าไอ้สูตรที่จะคิดกันจัดกันว่าจะไปจับพลังประชารัฐไปจับพลังประชานู่นนี่นั่นเนี่ย มันไม่มีจริงมันไม่เคยอยู่ในสมการของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ส่งก้าวไกลส่งคุณพิธาเนี่ย ไปเป็นรัฐบาลให้ได้เราต้องจับมือกันไว้ให้แน่น และไม่มีทางที่จะปล่อยมือกันเมื่อไหร่ที่พรรคก้าวไกลปล่อยมือเมื่อไหร่ที่พรรคเพื่อไทยปล่อยมือหมายความว่าสัญญาณการจัดตั้งรัฐบาลของประชาธิปไตยรัฐบาลของประชาชนมันจะจบลงทันที โดยในวันนี้ฮะล่าสุดคุณหมอชลน่านฮะได้มีการออกมาเปิดใจในรายการคมชัดลึก ของคุณวราวิช ฉิมมณีเนี่ยได้มีการพูดชัดเจนและพูดถึงประเด็นต่างๆที่สังคมสงสัย นั่นก็คือประเด็นของประธานสภา เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่มีการตกผลึกชัดเจน แม้จะมีการคุยกันแม้จะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ แต่ก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนว่า ใครจะเป็นประธานสภา ซึ่งล่าสุดฮะคุณประเสริฐจันทรวงทองเนี่ย ได้มีการออกมาสัมภาษณ์นะว่าหมอชลน่านเนี่ยเหมาะที่จะเป็นประธานสภา ในเมื่อ ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ประธานสภาเนี่ยควรเป็นฝั่งพรรคเพื่อไทยหรือไม่ งานนี้ฮะหมอชลน่านแกก็ไม่ได้ออกตัวอะไรแรง แต่มีการเปรียบเทียบฮะให้เห็นภาพในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เปรียบเสมือนสาวสวย ที่ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลยเป็นรับบทผู้ถูกกระทำขยับอะไรไปก็โดนพูดอะไรไปก็โดน ถูกจับโยงสูตรนู้นสูตรนี้จะไปจัดตั้งรัฐบาลของพรรคนู้นพรรคนี้ คุณหมอชลน่านแกยืนยันเลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ เราเนี่ยต้องส่งพรรคก้าวไกลให้ถึงฝันให้ถึงฝั่ง นี่ฮะเรียกว่ารอบนี้เนี่ยแกเปิดใจชัดและหลังๆต้องบอกว่าหมอชลน่านเนี่ยแกเปิดใจด้วยความมีอารมณ์อย่างชัดเจนและมีการพูดชัดในประเด็นต่างๆเราลองไปฟังเสียงคุณหมอชลน่านในรายการคมชัดลึกกันแบบเต็มๆเลยครับ
มันมัดกันโดยธรรมชาติเลยอะ คุณไม่มีที่มีคิดเป็นอย่างอื่นเลยนะ โดยเฉพาะ ก้าวไกลเองเนี่ยถ้าไม่มีเพื่อไทยเนี่ย ก้าวไกลก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ขณะที่เพื่อไทยเองแม้มีทางเลือก ที่ทุกคนพยายามหาทางเลือกให้นะครับ สูตรนู่นสูตรนี้เนี่ย <laughs> ให้กับเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยดูเสมือนมีทางเลือกแต่ด้วย สัญญาประชาคม นะครับอนัตของพี่น้องประชาชนอย่างนี้เนี่ย เพื่อไทยก็ไม่ควรเลือกที่จะหัก กับความต้องการของพี่น้องประชาชน อันนี้ผมถือมากนะฐานะผม
หมอเคยพูดกับผมก่อนเลือกตั้งบอกว่าถ้าไปทำตามที่เขาวิเคราะห์เนี่ยกลับบ้านเลยพรรคนี้จบแล้ว
ถูกผมพูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งด้วย
การตั้งรัฐบาลก็ยังอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันเหมือนกันถ้าไปทำอะไรที่คนรู้สึกว่ามันขัดแย้งมันข้ามขั้วทิ้งก้าวไกลไป ไปหักหลังเขา ก็กลับบ้านเหมือนกันจบเลยเหมือนกันพรรคนี้
จบเหมือนกัน คือผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ว่าส่งเสริมให้FC แต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเห็นต่างกันเดี๋ยวขัดแย้งกันนะครับ มันบนเงื่อนไขที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยรวม ถ้าผมมาจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม และก้าวไกลกันมาฝ่ายข้างหน้าเนี่ยนะผมยังไม่พูดอะไรเลยเพราะเรามาจากคนละฝ่ายมารวมกันทีหลัง แต่เราเองประกาศตัวเราเองว่าเป็นเสรีประชาธิปไตยด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นการเลือกออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเขาเลือกฝ่ายเสรีประชาธิปไตย เอาละชื่ออาจจะก้าวไกลชื่ออาจจะเพื่อไทยแต่เจตจำนงเขาต้องการเลือกฝ่ายเนี้ยเพื่อไปปิดกั้นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายเผด็จการ มันชัดอยู่แล้วไงฮะ
เป้าหมายมันมีอยู่
เป้าหมายมันมีเพราะฉะนั้นการดำเนินการการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ที่ผมเน้นตรงนี้ก็คือว่าคุณต้องเอาเป้าหมายใหญ่เอาไว้
คุณหมอแต่คนก็อยากรู้ไงก็จริงอยู่ว่าอย่าเพิ่งไปสมมุติแต่คนก็เห็นอยู่ว่าคุณพิธาหนึ่งจะได้เสียงสวไหมจะมีปัญหาเรื่องคดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแผน2ของทั้งสองพรรคเนี่ยคืออะไร ก้าวไกลเขาก็ยังไม่พูดเพื่อไทยก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีนี้ชัดเจนคุณหมอคงไม่ตอบผมหรอกว่าแผน2คืออะไรแต่ทำไมมันถึงยังบอกไม่ได้
เพื่อไทย ไม่ควรจะมีความคิดเรื่องแผนสอง นะครับ ถ้าอยากจะคิดก็ห้ามคิดเลยณขณะนี้นะฮะ เพราะจุดมุ่งหมายเข็มมุ่งเราอยู่ที่แผนหนึ่งอย่างเดียว เราต้องทำแผนหนึ่งให้สำเร็จ นะครับ ต้องทำแผนหนึ่งให้สำเร็จ
เพราะถ้าคิดหรือพูดเมื่อไหร่คนจะไม่ไว้ใจเพื่อไทยทันที
ส่วน เป็นเงื่อนไขให้บอกว่านี่ไงคุณเองนั่นแหละที่จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพื่อไทยก็ตกเป็นจำเลยอีก พูดง่ายๆคุณวริครับเราเป็นสาวสวยผมเปรียบเทียบหลายครั้งแล้ว แต่เราเรียกร้องอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอานัต เป็น เสียงข้างมากของพี่น้องประชาชนที่กำหนดมาแล้ว เราก็พยายามทำตรงนี้ให้สำเร็จ บนพื้นฐาน พี่น้องประชาชนต้องส่งเสริมให้ FC แต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเห็นต่างกันเดี๋ยวขัดแย้งกันนะครับ มันบนเงื่อนไขที่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยรวม ถ้าผมมาจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม และก้าวไกลกันมาฝ่ายข้างหน้าเนี่ยนะผมยังไม่พูดอะไรเลยเพราะเรามาจากคนละฝ่ายมารวมกันทีหลัง แต่เราเองประกาศตัวเราเองว่าเป็นเสรีประชาธิปไตยด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นการเลือกออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเขาเลือกฝ่ายเสรีประชาธิปไตย เอาละชื่ออาจจะก้าวไกลชื่ออาจจะเพื่อไทยแต่เจตจำนงเขาต้องการเลือกฝ่ายเนี้ยเพื่อไปปิดกั้นอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายเผด็จการ มันชัดอยู่แล้วไงฮะ
เป้าหมายมันมีอยู่
เป้าหมายมันมีเพราะฉะนั้นการดำเนินการการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ที่ผมเน้นตรงนี้ก็คือว่าคุณต้องเอาเป้าหมายใหญ่เอาไว้
คุณหมอแต่คนก็อยากรู้ไงก็จริงอยู่ว่าอย่าเพิ่งไปสมมติแต่คนก็เห็นอยู่ว่าคุณพิธาหนึ่งจะได้เสียงสวไหมจะมีปัญหาเรื่องคดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแผน2ของทั้งสองพรรคเนี่ยคืออะไร ก้าวไกลเขาก็ยังไม่พูดเพื่อไทยก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีนี้ชัดเจนคุณหมอคงไม่ตอบผมหรอกว่าแผน2คืออะไรแต่ทำไมมันถึงยังบอกไม่ได้
เพื่อไทย ไม่ควรจะมีความคิดเรื่องแผนสอง นะครับ ถ้าอยากจะคิดก็ห้ามคิดเลยณขณะนี้นะฮะ เพราะจุดมุ่งหมายเข็มมุ่งเราอยู่ที่แผนหนึ่งอย่างเดียว เราต้องทำแผนหนึ่งให้สำเร็จ นะครับ ต้องทำแผนหนึ่งให้สำเร็จ
เพราะถ้าคิดหรือพูดเมื่อไหร่คนจะไม่ไว้ใจเพื่อไทยทันที
ส่วน เป็นเงื่อนไขให้บอกว่านี่ไงคุณเองนั่นแหละที่จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพื่อไทยก็ตกเป็นจำเลยอีก พูดง่ายๆคุณวริครับเราเป็นสาวสวยผมเปรียบเทียบหลายครั้งแล้ว แต่เราเรียกร้องอะไรไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอานัต เป็น เสียงข้างมากของพี่น้องประชาชนที่กำหนดมาแล้ว เราก็พยายามทำตรงนี้ให้สำเร็จ บนพื้นฐาน พี่น้องประชาชนต้องไว้ใจเราด้วย
แต่สาวสวยคนนี้ก็อายุไม่ได้น้อยแล้วนะมันก็มีเวลาจำกัดของมันก็อาจจะต้องหาคู่ครองที่ ถึงเวลาถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยเมื่อไหร่ถึงจุดที่เพื่อไทยอาจจะตอบวันนั้นได้คุณหมอ สถานการณ์มันต้องเดินไปถึงจุดไหน
ผมตอบคุณวรวิทย์ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเข็มมุ่งเราก็คือต้องเลือกนายกให้ได้ แม้ว่าเลือกนายกไม่ได้เราก็ยังจะต้องพยายามที่จะต้องเลือกนายกให้ได้ ตราบใดที่เรายังจับกันมั่นนะ จะเหลือสองพรรคสุดท้ายก็ไม่เป็นไรอะแต่จับกันมั่น290 93 92นะขณะนี้292นี่มันมากพอนะที่จะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งเนี่ยถ้าเราจับกันมั่นอย่างนี้เนี่ยผมว่า เราก็สามารถที่ดำเนินการอะไรร่วมกันได้
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอตอบเคลียร์ตรงนี้ได้เลยอย่างไรก็ไม่รู้ว่าจะโหวตนายกได้ไม่ได้ไม่สนเนี่ยนะอย่างไรเพื่อไทยไม่มีทางพลิกขั้วไปจับกับพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยหรือจะประชาธิปัตย์แล้วเขี่ยก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านปิดประตูทางเลือกนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ปิดประตูได้ครับ จะไม่เกิดจากเพื่อไทยคิดอย่างนั้น ยกเว้นสถานการณ์อย่างอื่นมัน เกิดขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราหวังที่สุดก็เหมือนว่าถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลก็มัดกันอยู่เพื่อไปหาทางออกวิธีการอื่น